สำหรับ CPF เนี่ยงบในไตรมาส 3 นะคะคาดว่าน่าจะมีการชะลอลงนะคะตามภาพของราคา สุกรเนาะในประเทศไทยแล้วก็ในเวียดนามที่มีการปรับตัวลดลงนะคะต้องบอกว่าก็อาจจะถือว่าอยู่ในกรอบค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะถ้าดูใน หน้า2เนี่ยเราก็มีการเอามาเปรียบเทียบนะคะเดี๋ยวดูในหน้า2ได้นะคะ Figure 1แล้วก็ Figure 2เนี่ยจะเห็นทิศทางของราคาสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับในไตรมาส3ของปีนี้นะคะ อันนี้เป็นราคารายเดือนเนาะที่มีการ เห็นการปรับตัว ลดลงค่อนข้างแรงในช่วงระหว่างไตรมาส3ที่ผ่านมานะคะก็หลักๆก็จะเป็นราคาหมูเนาะซึ่งทำให้เราคิดว่ากำไรในช่วงไตรมาส3นะคะถ้าดูในเชิงของ Net Profit เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,100 ล้านบาทนะคะลดลงประมาณ 30% Year on Year แล้วก็ 51% Q on Q นะคะ ส่วนภาพของCore Profit นะคะซึ่งไม่รวมรายการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการ Operation นะคะหลักๆก็จะเป็นเรื่อง กำไรขาดทุนจากสินค้าชีวภาพนะคะก็เป็นพวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์หมูนะคะที่ เป็นสินทรัพย์นะคะของธุรกิจนี้หลักๆนะคะถ้าไม่รวมเนี่ยกำไรปกติแล้วก็รวมไปถึงค่าเงินด้วยนะคะ ถ้าไม่รวมเนี่ยกำไรปกติน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,900 ล้านบาทนะคะลดลงประมาณ 12% Year on Year แล้วก็ 45% Q on Q นะคะ หลักๆมาจากเรื่องของ Gross Margin ค่ะ Raw Material มีการปรับลดลงนะแต่ว่าราคาสินค้าเนี่ยมีการปรับลดลงเร็วกว่านะก็เลยทำให้ Margin มีการปรับลดลงนะคะ Demand ในฝั่งของผู้บริโภคในช่วงฤดูฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของขาดแคลนแรงงานในกลุ่มธุรกิจ โรงชำแหละด้วยนะคะโรงฆ่าสัตว์ด้วยนะคะในประเทศไทยเนาะในช่วงที่ แรงงานชาวกัมพูชามีการกลับประเทศอยู่พอสมควรในช่วงต้นๆไตรมาสนะคะ ส่วนที่เวียดนามเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากราคาที่ค่อนข้างผันผวนสะท้อนกับสถานการณ์เกี่ยวกับโรคอหิวาแอฟริกา ในสุกรนะคะก็เลยทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างสวิงในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เฉลี่ยมีการปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องของเซลส์อะค่ะยอดขายจริงๆเรื่องของ Volume ของ CPF ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะคะยังคงมีการเติบโตได้ในเชิง Year on Year แต่ว่าพอเวลา incorporate เรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเข้าไปเนี่ยทำให้เราคิดว่าภาพของรายได้ในไตรมาส 3เนี่ยน่าจะลดลงประมาณสัก 1.3% Year on Year แล้วก็ 4.6% Q on Q มาอยู่ที่ 140,000 ล้านบาทนะคะอันนี้ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่กดดันในแง่ของยอดขายนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Equity Income นะคะก็คือเป็นกำไร ที่ มาจากส่วนแบ่งกำไรที่มาจากบริษัทลูกนะคะที่ CPF มีสัดส่วนการลงทุนอยู่เนี่ยจริงๆภาพรวมของ กำไรของ CPALL กับ CPAXT เนี่ยที่เรามีการ preview ไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ เปลี่ยนคือยังคิดว่าจะเห็นการเติบโตได้นะคะในเชิง Year on Year เพียงแต่ว่าถ้ามองในเชิง Profit From Associate เนี่ยที่เราประเมินในไตรมาสนี้ของ CPF เนี่ยเราประเมินไว้อยู่ที่ 3,200 ล้านนะคะลดลง 12% Year on Year แล้วก็ 11% Q on Q เนี่ยหลักๆมาจากกำไรที่ลดลงนะคะในส่วนของ CTI ก็คือธุรกิจสุกรในจีนนะคะที่ก็มีการปรับตัวลดลงของราคาเช่นกันนะคะสะท้อนเรื่องของ Demand ที่ยังฟื้นตัวค่อนข้างช้าในขณะที่ Supply ยังมีออกมาในตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะก็เลยทำให้เกิด Oversupply ที่นู่นด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้ มองไปในไตรมาส 4อะค่ะก็คิดว่าถ้ามองจากราคาปัจจุบันเนาะราคาสุกรในประเทศยังมีการปรับตัวลดลงนะคะถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ ยังลดลงมาอีกประมาณ 15% นะคะเราคิดว่าในช่วงปลายๆไตรมาสเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวตามฤดูกาลเนาะแล้วก็หลังเทศกาลกินเจเนี่ยน่าจะเห็นทิศทางราคาหมูสุกรในประเทศน่าจะฟื้นตัวขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงสัก2ในช่วงต้นตุลาเนี่ยยังมี pressure เรื่องของราคาอยู่พอสมควรนะคะเราคิดว่าการฟื้นตัวยังค่อนข้างจำกัดเนาะแต่ว่าข้อดีก็คือยังมี ราคาของ ไก่เนื้อนะคะที่ปรับลดลงน้อยกว่าเนาะแล้วก็แนวโน้มของการส่งออกยังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งก็คือเรื่องของ Raw Material ที่ยังเป็นทิศทางขาลงนะคะก็น่าจะยังพอช่วยทำให้เห็น แนวโน้มของ Margin เนี่ยไม่ได้ลดลงไปเร็วมากกว่านี้นะคะก็อาจจะมองครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยอาจจะเห็นภาพที่ชะลอลงอย่างมีนัยยะนะคะแล้วก็อาจจะ normalize มากขึ้นในปีหน้านะคะเพราะว่าราคาสุกรในประเทศน่าจะเริ่ม balance ตามทิศทางของ Demand Supply นะคะเราคิดว่า Supply ในปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างไปจาก ปีนี้มากนักนะคะโดยภาพรวมๆน่าจะ มีการควบคุมนะคะด้วยการร่วมมือระหว่างผู้เลี้ยงด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะทรงตัวหรือว่าอาจจะลดลงเมื่อเทียบกับปีนี้ได้เล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นราคาสุกรน่าจะไม่ได้ผันผวนมากเมื่อเทียบกับปีนี้นะคะก็คือปีนี้เนี่ยความผันผวนเกิดจาก Supply Shortage ในช่วงต้นปีแล้วก็มี Supply ทยอยออกมาค่อนข้างเยอะในช่วงปลายปีนะคะก็เลย จะผันผวนมากกว่านะคะในขณะที่แนวโน้มของข้าวโพดนะคะที่จะมี ที่มีการอนุญาตให้นำเข้าจากสหรัฐเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีผู้ประกอบการใดนำเข้ามาจากที่ US นะคะเราเชื่อว่ามันเป็นผลจากส่วนต่างราคาที่อาจจะยังไม่ได้ดึงดูดมากพอนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าราคาข้าวโพดจาก US เนี่ยจะมีราคาที่ต่ำกว่าในประเทศนะคะแต่ว่าเมื่อรวมค่าขนส่งรวมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องไปแล้วเนี่ยเราคิดว่าโอกาสที่ gap ตรงนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดึงดูดพอนะคะก็น่าจะยังคงเน้นการใช้ข้าวโพดในประเทศเป็นหลักอยู่นะคะแล้วก็ทำให้เราคิดว่า Earnings สำหรับในปีหน้าน่าจะมี soft ลงนะคะมาอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ล้านโดยประมาณนะคะโดยหลักๆก็จะเห็น Margin ที่แคบลงนะคะด้วยเทรนด์ของ Earnings นะคะตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปีนี้เป็นต้นไปนะคะเราคิดว่ายังไม่ได้มี Catalyst ในหุ้น CPF มากพอนะคะเราก็ปรับลดคำแนะนำจากเดิมที่เป็นซื้อเนี่ยมาเป็น ถือหรือว่า Neutral นะคะแล้วก็ปรับ Target นะคะไป เป็นสิ้นปีหน้าที่ 24.7 บาทนะคะก็ สำหรับ Result หรือว่างบ ในไตรมาส 3 ของ CPF ก็น่าจะประกาศในช่วงวันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะก็จะเห็น ผลการดำเนินงานที่คาดการณ์กันออกมานะคะ
จริงๆ CPF ช่วงครึ่งปีแรกมันค่อนข้างจะดีมากนะครับ ครึ่งปีหลังดู soft ลงแล้ว ถ้ามองต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นปีหน้า Q1 Q2 อะไรเลยเนี่ย เราจะเห็น result ที่มัน drop ลงมา มันจะเป็นตัวกดดันราคาหรือว่า performance ของตัว CPF หรือเปล่า เพราะปีนี้มันดีมากโอ้ช่วงแรกนี่ทุกคนมันบูกันขึ้นไปครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเรามองแบบนั้นนะคะเพราะว่าเราคิดว่าผลกระทบจากเรื่องของปัจจัยของ supply ที่หายไปในช่วงต้นปีเนื่องจากโรคระบาดต่างๆเนี่ยน่าจะผ่อนคลายลงแล้วนะคะก็น่าจะทำให้Pressure เรื่องของราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยน่าคือเราไม่คิดว่าจะมีแรงผลักดันทำให้ราคาสุกรในประเทศเนี่ย spike ขึ้นไปเหมือนกับที่เราเห็นในช่วงครึ่งปีแรกนะคะแต่ว่าข้อดีที่เรายังเห็นอยู่ก็คือเรื่องของRaw Material ที่ยังอยู่ในราคาต่ำนะคะแล้วก็
ครับ
Output ของทางผู้ผลิต รายใหญ่ของโลกเนี่ยในกลุ่มพวกกากถั่วเหลืองแล้วก็ในกลุ่มข้าวโพดเนี่ยยังอยู่ในทิศทางเชิงบวกกับผู้ผลิตได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่ากำไรในปีหน้าเนี่ยจะปรับลดลงค่อนข้างเยอะนะเมื่อเทียบกับปีนี้เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกับ performance ในอดีตนะคะที่ ยังความหมายก็คือเรายังน่าจะเห็นกำไรเนี่ยอยู่ระดับประมาณ 20,000 ล้านได้นะคะยังลดลงจากปีนี้พอสมควรประมาณสัก28-29% แต่ว่ามันก็จะดีกว่าในช่วงอย่าง Let's say ดูค่าเฉลี่ยในช่วง2ปีก่อนหน้านี้ กำไรเคยขาดทุนอยู่ 2023 เราไม่คิดว่าจะเห็นสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ในไตร 2024 เนี่ยก็กำไรเกือบๆ 20,000 ล้านแต่ว่าปีหน้าเนี่ยจะทำได้ดีกว่าตัวเลขนั้นนะคะความหมายก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่า ถ้าดูในเชิงของ Momentum Quarter by Quarter เนี่ยเราก็อาจจะเห็น Pressure อยู่อีกสักระยะหนึ่งนะคะอย่างน้อยไปจนถึงครึ่งปีแรกของปีหน้าที่มี pressure เรื่องของฐานสูงจากปีนี้ไปอะค่ะ
ครับผมก็ถ้าฟังจากที่คุณทิพย์บอกมันก็คือน่าจะ soft แบบปีนี้มันเป็นปีที่ดีโดยเฉพาะครึ่งปีแรกนะครับแต่ถ้าเทียบโดยถัวเฉลี่ยแล้วกันปีหน้าถึงจะมีหย่อนจากปีนี้ลงมาแต่เทียบกับโดยถัวเฉลี่ยไม่แย่ก็คือยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับผมสรุปคร่าวๆแล้วกันถ้าดูภาพทางเทคนิคก็ยังเป็น
ค่ะ
sideway ออกข้างนะของคุณทิพย์เคยจากที่เป็น outperform มาเป็น neutral เนี่ยตอนนี้ถ้าวิ่งกรอบกว้างๆก็ตีซะโซนแนวรับ22 บาทบวกลบแถวนั้นนะครับแนวต้านก็มี24แล้วก็25 บาทโดยประมาณก็ภาพยังเป็นพักออกโซนด้านข้าง